ดีแจ้ว แจ้ว ดังพี่แก้วถวายเทียงจากพระจันทร์เคียงคู่อยู่สวัยนี่เชิญเถิดขวัญพระเจ้านาคนะดาพระคุณเอ๋ยมานิกู โอ้ ขออย่าไปร้องจมฟุ้งจางฟุ้งยุงกินยาห่วงขัวยางาเสยเสย มาสมามาพ่อมาขวัญพระเจ้านาคนะดาวพระคุณเอ๋ยมานึกกู โอ้ ขออย่าไปเที่ยวท่องลองนาวาลงชมฟุ้งปลาละลอกคืนนะให้เจ้ากลับคืนเที่ยงเรือนนอน มาสมามาพ่อมาขวัญพระเจ้านาคนะดาวพระคุณเอ๋ยมานึกกู โอ้